สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้พี่จอยพาทุกคนมาเที่ยวที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดอำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะทุกคนค่ะมาถึงช่วง 11 โมงกว่าๆช่วงนี้รถค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ แล้วก็มีคาเฟ่น่ารักน่ารักให้ทานเครื่องดื่มกันด้วยนะคะ ร้านขายเครื่องใช้ แล้วก็ร้านอาหารเยอะมากๆค่ะทุกคนค่ะเลือกกินเลือกสรรได้ตามอัธยาศัย และก็ราคาไม่แพงและก็ไม่แรงด้วยนะคะ ทุกคนค่ะแนะนำเลยนะคะ ผ่านมาได้สักพักหนึ่งก็จะมาถึงในส่วนของจุดลงทะเบียนค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ลงทะเบียนแค่1คนนะคะ ใส่หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็จำนวนสมาชิกที่มา แล้วก็มาถึงจุดขายตั๋วเข้ามาด้านในสักพักหนึ่งน้ำโคตรใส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 มากๆค่ะทุกคนค่ะ เป็นทริปที่ประทับใจและมีความสุขมากถึงมากที่สุดค่ะ ตื่นตาตื่นใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ขออนุญาตเช็คอินด้วยชุดที่สวยงาม แล้วก็เต็มองค์ทรงเครื่องสักหน่อยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราค่อยๆไปเปลี่ยนชุดมาเล่นน้ำแต่เดินมาสักพักหนึ่งเจอต้นอะไรก็ไม่รู้พี่โจก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร แต่ดูมันแปลกตาแปลกใจก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนดูกับทุกคนค่ะ และแล้วเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาเล่นน้ำกันนะคะให้คุณสามีดำผุดดำว่ายไปก่อนแบบว่าลองแลก่อนว่าน้ำมันลึกเหอเปล่าสรุปว่ามันไม่ลึกน้ำใสน้ำเย็นเย็นแบบว่าได้ใจมากๆค่ะทุกคนค่ะ เป็นอะไรที่ประทับใจประทับใจไม่รู้ลืมจริงๆ และขอนิยม ขอยกย่องขอชมเชยเลยนะคะสำหรับชุมชนบ้านน้ำราดที่มีการแบบทำนุบำรุงแล้วก็รักษาในส่วนของป่าต้นน้ำราดเอาไว้ทำให้พี่จอยแล้วก็ทุกคนได้มาเที่ยวแล้วก็มาสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะเป็นอะไรที่คุ้มค่าและประทับใจมากๆ และที่สำคัญฝากไว้นิดนะคะ ทุกๆคนที่ผ่านมาเที่ยวนะคะ ให้ช่วยกันทำนุบำรุงแล้วก็รักษาอะไรที่เป็นมลพิษแล้วก็มลภาวะกับสิ่งแวดล้อมอย่านำเข้ามานะคะ อย่าแอบนำเข้ามานะคะ ขอสารภาพว่าในการตัดคลิปครั้งนี้เป็นอะไรที่แบบว่ายากแล้วก็ลำบากที่สุดเพราะว่าไม่อยากจะ ตัดในแต่ละช็อตในแต่ละเฟรมที่ถ่ายมานะคะ เป็นช่วงเวลาที่ประทับใจและมีความสุขมากๆ ใครที่ไม่เคยมาพี่จอยอยากให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวนะคะ ทุกคนค่ะ รับรองว่ามันคุ้มค่ามากที่สุดเลยค่ะ ลองมานะคะ มานะป่า